ครับวันนี้จะพาไป ชมสละที่ ปลูกไว้ที่บ้านนะฮะ ตอนนี้ออกดอก แล้ว สละของเรา เริ่มออกดอก เต็มต้นนะฮะ แต่ไม่มีเกสรตัวผู้ผสม ตอนนี้มีแต่ตัวเมีย อันนี้ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย เพราะมันยังไม่บานครับอันนี้ ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน มันคล้ายๆตัวผู้อยู่เหมือนกันเนาะ ตามที่ เขาบอกมานะ ว่าตัวผู้จะยาวๆ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่านะ แต่อันเนี้ยตัวเมียแน่นอนนะตัวเนี้ย ตัวเมียสีแดงๆ สีแดง อันเนี้ยถ้ามีเกสรตัวผู้มาผสม รับรองได้ ผลแน่นอน เนี่ยอันนี้มัน ไม่มีเกสรตัวผู้มาผสมก็เลย
ตาย มันไม่ได้ผสมเกสรตัวผู้
ร่วง
ก็เลยร่วงหมดเลย เนี่ยร่วงหมดเลยครับ
ร่วงมาเลยครับ เสียหมดเลย น่าเสียดายนะฮะ ถ้ามีเกสรตัวผู้มาผสม ก็คงได้กินลูกแน่นอน อันนี้ตัวผู้และตัวเมียเนี่ย
เราจะไปหาเกสรตัวผู้ที่ไหน
ต้องรอถ้าเกิดมีเกสรตัวผู้ ก็ต้องเก็บไว้เอาไว้มาผสมตอนที่ว่าตัวเมียออกมา ต้องรองวดใหม่หรือไง ไม่รู้กอนี้มีตัวผู้หรือเปล่ามันมีขีด มันออกมาหลายต้นเหมือนกันนะมันอยู่ในกอเนี้ย
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียนะ
ก็เลย ไม่แน่ใจว่ามันแบ่ง ยังไง ตัวผู้อีกต้นหนึ่งตัวเมียอีกต้นหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าตอนมันขึ้นผมเห็นมันขึ้นอยู่หลายกอเหมือนกัน แต่อันเนี้ยตัวเมียแน่นอนนะอันเนี้ยสีแดงๆเนี้ย น่าจะได้ครับ ตรงนี้ก็เริ่มออกแทงยอดมาใหม่แล้ว สละ นี่ครับมียอดแทงออกมา แทงออกมาเลยครับ ยอดมัน หรือจะต่อไปจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย มันมีหลายกอนะตรงเนี้ยผมมองแล้วตอนที่มันขึ้นใหม่ๆเห็นมี 2-3 กอ แต่มี กอใหญ่อยู่กอหนึ่ง อยู่กลางเลยกอใหญ่เนี่ย น่าจะเป็นตัวเมียกอใหญ่ ลองรอดูต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็ได้แต่เสียดาย ไอ้ที่ ตัวเมียที่ออกมาไม่มีตัวผู้ผสม อันนี้ก็มะละกอครับ มะละกอ เพาะเอาไว้ฮะ ต้นใหญ่ก็ ตาย ไปแล้ว ไม่รู้มันเป็นโรคหรือเปล่าครับยอดมัน รีบลงรีบลงแล้วก็แห้ง อันนี้พริกครับพริกที่ไม่ใช่หมูนะพริก <laughs> โอเคครับ เสียดายสละนะฮะสละเรา กำลังเริ่มออก ช่อออก ผล แต่ไม่มีเกสรตัวผู้มาผสม ทำให้ สูญเสียไปโดยใช่เหตุ เสียดายครับเสียดาย